เตือนใจ คงอินทร์ค่ะ เอ่อ มาช่วยงานวัดนี้ตั้งแต่เพิ่นสร้างมาน่ะค่ะ ก็ได้มาช่วยเรื่อยๆ จนทุกมื้อนี้ล่ะค่ะ ก็บ่หนีไปไส ก็อยู่นี่ตลอด เพราะว่ามาเฮ็ดงานอยู่นี่รู้สึกว่ามีความสุข มาช่วยงาน มาช่วยงานอยู่นี่ตั้ง โอ้ ตั้งแต่เพิ่นสร้างใหม่ใหม่น่ะค่ะ ตั้งแต่เพิ่นสร้างใหม่ใหม่จนฮอดซุมื้อนี้ก็ยัง ยังช่วยอยู่น่ะค่ะ ช่วยซุอย่าง ปกตินี่สิอยู่ในครัวน่ะค่ะ ถนัดในครัว เอาอาหารมาถวาย ก็ได้มาเฮ็ดอยู่เรื่อยเรื่อย เอ่อ มีหน้าที่รับผิดชอบในครัว สิมาทุกวันอาทิตย์ค่ะ มาปฏิบัติธรรม เพิ่นสิมีปฏิบัติธรรม สวดมนต์ นั่งสมาธิประมาณบ่ายสองค่ะ มีความศรัทธาน่ะค่ะ เพราะว่าสิบยูโรต่อเดือนนี่มันบ่ได้หลาย คิดไปแล้วก็มื้อละคิดว่าสามสิบเซนต์นี่บ่รึเท่าใดนี่ บ่ บ่หลาย ก็เลยว่า โอ้ มีโอกาสได้เฮ็ดบุญได้สะสมบุญล่ะ เพราะว่าอยู่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศมันบ่ค่อยมีเวลา บ่ค่อยมีโอกาสสิได้ สิได้ไปเฮ็ดบุญสร้างกุศล ก็เลยว่าส่ำนี้เรามัน มันบ่ได้หลายค่ะ ปัจจุบันนี้ก็บริจาคเดือนละห้าสิบยูโรเจ้าค่ะ เป็นค่าที่วัดแล้วก็ เอ่อ ที่จอดรถ เวลา อ่า มีกิจกรรมสิได้มีหม้องจอดรถน่ะค่ะ ก็ยังว่าอยาก อั่น เชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาเนาะค่ะเนาะ มา มาร่วมบริจาคสิบยูโรต่อเดือน สิบยูโรต่อเดือน เอ่อ อิฉันว่ามันบ่ได้หลาย ก็ได้มาช่วยกัน เพื่อสิได้ สิได้มีวัดบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองในยุโรป ใน ในต่างประเทศ ก็พอสิได้มีหม้องพึ่งพาอาศัยเวลามีกิจกรรมอิหยังก็สิได้มาพ้อกันอยู่วัด มาร่วมทำบุญกันได้เด้อค่ะเด้อ Wat Dhammapateep เปิดทุกมื้อ จั่งใดก็มา มาเบิ่งก่อนว่าหมู่เราเฮ็ดงานกันจั่งใด ยาม ยามมีบุญมีงานก็ให้ ให้มาเบิ่งมาเที่ยว อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาเที่ยวมาชมก่อน จั่งค่อยว่า สิบริจาคบ่บริจาคก็บ่ได้ว่า แต่ก็ขอให้มาสิได้มาพ้อหน้าพ้อตากัน <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยชาวพุทธเฮาเนาะบ่ว่าฝรั่งบ่ว่าหยังเขาก็มาอยู่มาเที่ยวมาหยังอยู่ได้มาพ้อหน้ากันก็อยากเชิญชวนว่าให้มามาซิมอาหารไทยมาเด้อ จั่งใดก็มาเบิ่งมาเที่ยวชวนลูกชวนหลานมาอย่าให้เขาลืมพ่อแม่เฮาชาวพุทธเนาะคันเว้าไปแล้ว ก็จั่งใดก็พ้อกันเนาะ มื้องานเฮามาพ้อกัน เห็นแล้วก็อย่าลืมทักลืมทายเด้อ ว่าเอ้าข้อยเห็นเจ้าอยู่ในคลิปอันนั้นอันนี้เด้เอามาก็มาคุยกัน หิวข้าวหิวน้ำผ่านมาจั่งนี้ก็แวะมากิน ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อสาธุ